ครับ สวัสดีครับ รวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของพระสมเด็จนะฮะ วัดระฆังนะครับ ว่า ปัจจุบันนี้เนี่ย พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย นะฮะเป็นอย่างไรหลายท่านนะครับ ส่งภาพมาให้ บางท่านก็จะมาที่บ้านเลยนะครับ เพื่อมาขอ คำชี้แนะ ขอความรู้นะฮะ แลกเปลี่ยนกันนะครับ ซึ่ง คือผมบอกให้เลยนะ ฮะ พระสมเด็จเนี่ยท่านจำไว้เลยนะ พระชิ้นฟักเล็กๆขนาดนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เพียงแค่ท่านดูให้ออกว่าเป็นปูนอะไรนะครับ แล้วการเล่นศึกษาสะสมเนี่ยเขามองถึงอนาคตวันข้างหน้านะฮะ หลักการเล่นก็คือให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็มองไปข้างหน้า นะครับ ปัจจุบันคืออะไรฮะ ท่านก็ดูว่าพระชิ้นฟักนี้เนี่ยสร้างจากปูนอะไรนะครับ นะฮะ ดูไม่ออกเราก็ต้องใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาทดสอบทดลองดูนะครับ ซึ่งมันก็ง่ายๆนะครับ นะฮะพระสมเด็จส่วนใหญ่เนี่ย เขาสร้างจากปูนปลาสเตอร์ และไอ้ปูนปลาสเตอร์เนี่ยเมื่อเจอขมิ้นมันจะทำปฏิกิริยาเป็นสีแดงทันที นะฮะเนี่ยอย่างเนี้ย เห็นไหมฮะ หลายท่านบอกว่าเอาแล้วไอ้พระที่มัน บอกว่า100 ล้าน25 ล้านนี่คืออะไร เขาเรียกพระตั๋วนะฮะมันไม่ใช่พระสมเด็จนะฮะอันนั้นไม่ใช่พระสมเด็จนะฮะเขาเรียกว่าตั๋ว นะฮะท่านจำไว้เลย นะฮะตั๋ว นะฮะ อย่างปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าพระสมเด็จตั๋วเนี่ยออกกันมาเยอะมาก พระสมเด็จตั๋วคืออะไรก็พระสมเด็จที่25 ล้าน20 ล้าน100 ล้านเนี่ยพวกนี้ก็เรียกสมเด็จตั๋วนะฮะ ไม่ใช่สมเด็จวัดระฆังอย่างที่เขาเล่นกันเห็นไหมฮะดูเนื้อ เห็นไหมฮะท่านดูเนื้อเห็นไหมฮะมันจะต่างกันเลยล้วนซุยผุก่อนเห็นไหมฮะ ตามอายุไขพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย สร้างเสร็จเนี่ยสร้างจากปูนเปลือกหอยใช่ไหมสร้างเสร็จเขาก็ต้อง เอาไปตากแห้ง เก็บไว้นะฮะแล้วก็ไปตากธรรมดาก็ไม่ได้มันจะปริปิ้นแตกนะฮะเพราะว่าปูนเปลือกหอยกับปูนปลาสเตอร์มันไม่เหมือนกันเห็นไหมปูนปลาสเตอร์เนี่ย นะฮะแคลเซียมซัลเฟตไฮเดรตหรือพวกตระกูลแร่ยิปซัมเนี่ย นะฮะ มันถูกสกัดความชื้นออกเป็นผงเสร็จแล้วพอมาผสมน้ำก็ขึ้นรูปทรงแล้วก็เป็นชิ้นงานออกมานะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความแก่งยิ่งแช่น้ำยิ่งนานยิ่งสวยเห็นไหมที่บอกว่ากุแตกหีบสมบัติต่างๆอะไรเนี่ยนั่นแหละปูนปลาสเตอร์หมดนะฮะท่านจำไว้แต่ถ้าเป็นปูนเปลือกหอยเดี๋ยวเรามาดูกันมันง่ายๆนะครับ มันง่ายๆเนี่ยเห็นไหมฮะเราเอาขมิ้นทดสอบเลยพระส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่สร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับเพราะมันทำยาก นะฮะ กรรมวิธีในการทำเนี่ยมันยากนะฮะทำไม่ดีเนี่ยมันจะ แตกนะฮะปีปิ้นแตกแต่ถ้า เห็นไหมฮะเนี่ย แต่ถ้าทำเนี่ย เขาจะมีกระบวนการของการผึ่งให้แห้งแล้วก็เข้า กุเข้าเจดีย์เพื่ออบความร้อนนะฮะอบความร้อนนะฮะ แต่ถ้าเป็นปูนพลาสเตอร์เนี่ยเขาจะตากแดดให้แห้งนะฮะตากแดดให้แห้งมันขึ้นรูปขึ้นทรงได้เลยนะฮะ กระบวนการผลิตปูนพลาสเตอร์เนี่ยมันง่ายๆอ่ะมันไม่ซับซ้อนเหมือนปูนเปลือกหอยเขาจึงไม่นิยมเอาปูนเปลือกหอยเนี่ย มาทำพระสมเด็จให้เก่านะฮะ แต่ ถ้าเป็นช่วงปี 2500 เนี่ยอย่างเนี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ยอย่างเนี้ยปี 2500 หลังนั้นนะฮะช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นการผสมผสานระหว่างปูนเปลือกหอยกับ ปูนยุคใหม่ นะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดู คือมันบอกให้ง่ายๆอ่ะนะฮะเนี่ยเราก็ดู นะฮะ เนี่ยทดสอบดู พระสมเด็จเนี่ยถ้าไม่ต้องไปหาหรอกครับมันไม่มีหรอก นะฮะ ไอ้ที่บอก100 ล้าน50 ล้าน20 ล้านเนี่ย25 ล้านเนี่ยถามว่า กล้ามาทำอย่างนี้ไหมนิดเดียวเนี่ย นะเช็คปูนให้ดูอย่างเงี้ยกล้าไหม ไม่กล้าหรอกนะเขาถึงเรียกว่าพระสมเด็จตั๋ว นะฮะพระสมเด็จตั๋วในวงการ เนี่ย นะฮะวงการพระเครื่องเนี่ย เขาจะไม่ค่อยอยากยุ่งนะฮะแต่มันมี คือถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย นะฮะ เขาอย่างต่างประเทศเนี่ยไหมฮะเวลาเขา สีเทาสีดำเนี่ยเขาจะมีการหมุนเวียนขับถ่ายเงินออกเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของ ภาพวาดภาพเขียนใช่ไหมครับ นะฮะภาพวาดภาพเขียน ก็คือทำเก๊แล้วก็มาแหกตา ประมูลเพื่อ สีเทาสีดำเขาจะได้ วงจรเงินของเขาเนี่ยมันจะได้ไปได้ใช่ไหมก็เหมือนกันนะของบ้านเราก็คือ นี่แหละสมเด็จตัวนี่แหละนะถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่ที่เข้มงวดจริงๆเราก็จะรู้แหละช่วงนี้จะเห็นว่า100 ล้านออกมา25 ล้าน20 ล้านเดี๋ยวมีการซื้อเอาเงินมาวางตั้งแสดงว่ามันเริ่มมีการ เคลื่อนที่ของเงินของสีเทาสีดำนะฮะ ท่านก็ไปตกใจโอ้ทำไม บางคนมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยฉันก็มีสมเด็จองค์ นะฮะเก็บตั้งแต่ปู่ย่าตายายโอ้โหนิทาน ฟังหูอื้อเลยนะฮะ คืออย่าไป คือให้เข้าใจนะฮะโลก มันไม่ได้ ยุ่งยากอะไรนักหนาไม่ได้ซับซ้อนเหมือนสมัยก่อนแล้วสมัยเนี้ยนะครับ นะมันมีการหมุนเวียนขับถ่าย เรื่องของเงินสีเทาสีดำนะฮะเสร็จแล้วมันก็มา ใช้เรื่องของ ตั๋วพระสมเด็จตั๋วตัวเนี้ยนะฮะ อย่าไปตื่นตระหนกตกใจนี่มาดูของจริงดีกว่านะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ย พระสมเด็จนะครับท่านไม่ต้องไปหาหรอกครับนะฮะ ถ้าท่านจะเล่นเนี่ยท่านเล่นปูนเปลือกหอยอย่าไปเล่นเลยปูนพลาสเตอร์นะครับ ใครเขาก็รู้กันหมดนะฮะเดี๋ยวนี้เขาดูรู้กันหมดนะฮะ มีแต่บ้านนอกนะฮะ เขารู้กันหมดนะฮะ ไอ้ที่เขา มันสังเกตง่ายๆถ้าเป็นสมเด็จตั๋วเนี่ยเขาจะไม่กล้าทดสอบพิสูจน์แบบนี้ นะฮะเขาจะไม่กล้าทดสอบพิสูจน์เข้าแลบวิทยาศาสตร์อะไรเขากลัวมากเขาจะใช้ไสยศาสตร์อย่างเดียวก็คือเขาจะเล่นเรื่องของพิมพ์ทรงนะฮะ พิมพ์ทรง นะฮะ แล้วก็พูดโน้มน้าวนะฮะให้เราเนี่ยคือมีเงินอยู่ใช่ไหมเกิดความโลภปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาละเส้นต้องแบบนี้นะฐานต้องแบบนี้ ความลึกความ นะฮะนี่แหละเขาเรียกสมเด็จตั๋วนะฮะ แต่ถ้าสมเด็จเนี่ยจริงๆเห็นไหมฮะท่านดูเห็นไหมฮะ เม็ดมวลสารเห็นไหมฮะ ท่านไปวัดเก่าแถบฝั่งธนเนี่ยนะฮะไปดูปูนเมื่อ 150-170 ปีที่แล้วเนี่ยไปดูว่าเป็นยังไงท่านไปดูเห็นไหมผุก่อนสึกร่วนซุยนะฮะเห็นไหมฮะเม็ดมวลสารเนี่ยเม็ดกรวดเม็ดทรายเห็นไหมฮะ เนี่ย นะฮะ แล้วท่านมาดูเห็นไหมท่านดูเห็นไหมแดงเลยเห็นไหมเนี่ยสมเด็จตั๋วจะเป็นอย่างนี้นะนี่เห็นไหมฮะ นะครับเดี๋ยวดู นะฮะนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่สมเด็จตั๋วเห็นไหมฮะ จะแดง นะฮะ อันนี้คือสมเด็จช่วงปี 2500 ที่ บอกไว้เลยว่าถ้าท่านจะเก็บพระสมเด็จไว้ประจำ ตระกูลนะฮะ มีเนื้อแบบนี้แบบเดียว นะฮะอยากจะมีสักองค์หนึ่ง สวดคาถาชินบัญชรบ่อยๆศรัทธาในองค์สมเด็จโต มีเนื้อนี้แบบเดียวนะฮะที่เดียว นะฮะท่านใดสนใจนะครับ พูดคุยกันได้นะครับเป็นสมเด็จประจำตระกูลไปเลยนะฮะ เอาไปทำสมเด็จประจำตระกูลไว้ส่งต่อลูกหลานเนี่ยสบายใจได้เลยลูกหลานเขาก็ไปฝนทดสอบให้ปูนปลาสเตอร์เขาบอกว่าเอาไม่ใช่เขาก็ ดีใจแล้ว มีเรื่องเล่านะครับว่า เป็นเอาพระสมเด็จเนี่ยไปเป็นมรดกคือเช่ามาจากเขาเลย 10-20 ล้านนะฮะไปเช่าเขามาแล้วก็มาทำเป็น สมบัติมรดกส่งต่อลูกหลานปรากฏว่าเขาไปเช็คดูนะฮะเขาไปเช็คดู มันจะมีน้ำยาหยดนะฮะบางคนก็ใช้น้ำยาที่ตรวจปัสสาวะสีม่วงเนี่ยก็ได้นะครับฝนกับ หินลับมีด นะฮะแล้วก็เอาน้ำยาพวกนี้มันจะหาค่าความเป็นกรดเป็นด่าง นะฮะ ซึ่งปรากฏว่ามันก็ออกแบบเนี้ยแนวเนี้ยเป็นสีแดง นะฮะเป็นสีแดงอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหมฮะ นะฮะปรากฏว่า ด่าเลย ทำไมโง่อย่างนี้ทำไม โง่อย่างนี้นะไปเสียเงิน 10-20 ล้าน แล้วเยอะนะครับตอนนี้มาคุยปรึกษากันเยอะเลยว่า เจอมาเนี่ยจะทำยังไง นะเจอมาเยอะเลยนะฮะ โอเคนะครับนะฮะนี่เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะฮะนี่คือสมเด็จแท้นะฮะ เห็นไหมฮะ150 170 ปีมันไม่มีหรอกครับปูนอะไรจะมามันแผบนะฮะขอบคมมันแผบมันไม่มีหรอกนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย นะฮะแล้วการ เห็นไหมฮะเขาฝน บากลึกเลย นะฮะต้องบากให้ลึกนะครับเพราะว่าปูนนี่จะสุกจากภายนอกเข้าสู่ภายในเห็นไหมครับ นะเห็นไหมเขาจะบากให้ลึกเลยไม่ใช่ว่าฝนครั้งสองครั้งแล้วได้ไม่ใช่นะฮะ ปูนเนี่ย ถ้าเป็นปูนเปลือกหอยเนี่ยมันจะบอกอายุ นะฮะ ได้นะครับคือฝนจากภายนอกเข้าสู่ภายในนะครับท่านใดสนใจนะครับสมเด็จองค์นี้นะครับ อยากจะมีสักองค์ไว้ประจำตระกูลมาได้นะครับคุยกันได้นะครับผมก็ศิษย์ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตอยู่แล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วปูนเปลือกหอยเห็นไหมเห็นไหมจะแข็งเห็นไหม เห็นไหม ถ้าเป็นปูนเปลือกหอยแล้วมาสร้างใหม่เนี่ยมันจะปริแตก นะ แล้วแห้งยากนะครับ นะอันนี้ก็เรียกสมเด็จตั๋วนะฮะที่ท่านเห็น องค์ครูองค์เซียนองค์ดาราที่มีชื่อเสียงเอามาโพสต์100 ล้าน50 ล้าน20 ล้าน25 ล้านสมเด็จตั๋วทั้งนั้น ลองให้เขา เข้าแลบตรวจเนี่ยไม่กล้าหรอกพวกเนี้ย นะฮะ โอเคนะครับให้เข้าใจนะครับหลายท่านที่สอบถามมาครับสวัสดีครับ